มีใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางกันบ้างไหมคะ วันนี้น้องๆจากแม่ฟ้าหลวงได้เข้าร่วมกิจกรรม จากห้องเรียนสู่โรงงานเส้นทางสู่โลกเครื่องสำอางกับ Cosmania ก่อนจะพาน้องๆไปเจอการทำงานจริงๆ เรามาทำความรู้จักกับ Cosmania กันก่อนดีกว่า โดยคุณก๊อฟ ซี อี โอ ของเราได้พูดถึงแรงบันดาลใจในการก่อตั้งบริษัท และก็แต่ละฝ่ายมาเล่าว่าการทำงานนั้นมีความสำคัญ และก็สอดคล้องกันขนาดไหน ที่สำคัญเลย มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจากคุณไมค์เจ้าของแบรนด์โลซีเอที่มาเล่าประสบการณ์ และก็แรงบันดาลใจที่เริ่มต้นสร้างแบรนด์จากการเป็นนักศึกษา ฟังกันมาตั้งนานแล้วเราไปดูการทำงานจริง ๆ กันดีกว่า เริ่มที่ อาร์ แอนด์ ดี ของเราผู้ที่อยู่เบื้องหลังความปลอดภัยและก็คุณภาพของทุกสูตร ในโซนนี้น้องๆ จะได้ลองทั้งเนื้อสกินแคร์และก็เมคอัพกว่าที่จะมีสูตรเยอะขนาดนี้นะคะ อาร์ แอนด์ ดี ของเราต้องมีการทดลองหลายสูตรมากๆ ทั้งการทดสอบต่างๆ ว่าสูตรนั้นสามารถผลิตได้จริงหรือไม่ ขอแวะคั่นด้วย คิว ซี สักหน่อยนะคะ หน้าที่ของ คิว ซี จะต้องมีสายตาที่เฉียบคมและก็เป๊ะสุดๆเลย เพราะว่าต้องมีทั้งการตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ เนื้อสารและก็ฉลากที่อยู่บนบรรจุภัณฑ์ก่อนจะนำไปผลิตจริง ใครที่ชอบเล่นเกมจับผิดหน้าที่นี้ถูกใจแน่นอนค่ะ มาในส่วนที่เราเริ่มผลิตกันนะคะ ความสะอาดจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนนี้จะมีการชั่งสารผลิตเนื้อผักเนื้อแล้วก็นำมาบรรจุ กว่าจะได้สินค้าแต่ละตัวไม่ง่ายเลย แต่ก็ไม่ยากเกินไปค่ะ หวังว่าการเยี่ยมชมโรงงานในครั้งนี้ของน้องๆ จากแม่ฟ้าหลวง จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็ได้รับความรู้ไปต่อยอดนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้านะ เด็กๆ บ๊ายบาย